สวัสดีครับร้าน Smile IT Service ครับผมช่างเอ็กซ์นะครับวันนี้ก็มาเปลี่ยนแบตเตอรี่ครับผม MacBook Pro เอ หนึ่งสองเจ็ดแปด นะครับผมลูกค้ามารายการแบตเตอรี่บวม อันนี้ก็ชาร์จไฟไม่ได้แล้วครับผมเก็บไฟไม่ได้ครับดึงปลั๊กปุ๊บหลุด ดึงอะแดปเตอร์แล้วหลุดเอ่อเครื่องดับเลยครับผมอันนี้ก็ใช้งานได้ปกติเลยครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถมาให้ทางร้านตรวจเช็คเบื้องต้นได้นะครับว่าแบตเตอรี่เสื่อมหรือเปล่าครับผมร้าน Smile IT Service มีทั้งหมด แปด สาขาครับผมมีเดอะมอลล์บางแคเดอะมอลล์บางกะปิ Union Mall ลาดพร้าว Terminal Asok ครับผมแล้วก็ สาขา Mega Bangna นะครับผมแล้วก็สำนักงานใหญ่อยู่ประเวศครับไอฟิลบางนา สาขาจันทบุรี มีสาขาน้องใหม่ครับผมสาขาวัชรพลนะครับลูกค้าท่านใดสะดวกก็แวะใช้บริการได้ทุกสาขาครับ อันนี้ก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยครับผมใช้งานได้เลยครับแบตเตอรี่ชาร์จเข้าปกติครับ สำหรับผมช่างเอ็กซ์ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ